สวัสดีค่ะวันนี้ผมมาเล่นชุดคอปล่าใน map CVC นะครับ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่ค่อยลงคลิปนะครับ ไม่รู้ทำไม ตัวนี้เงี้ยว หัวแตก ไม่ตาย ตัวดาว เฮ้ย ดาว
First blood.
รอบแรกแพ้
Double kill.
พวกเราคือทีมเดียวกัน ผมจะแสดงหนังให้ดู สมมตินะยังไม่มีหน้ากากกับผมนะครับ เพราะว่า กระทะเชิญงูครบล่ะ ปัง ก็มีหน้ากากกับผมขึ้นมาครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดูหามาก ไอ้ละครที่ผมคิดได้นานแล้วเนี่ยต้องไปดูคลิปไอ้ Garena Free Fire Thailand มา บัก บอกไว้ก่อนนะว่าปืนนี้หรือปืน Desert Eagle เนี่ย เล่นไม่ถนัดเลยเล่นไก่เลยแหละ ก็ไม่ขนาดว่าไก่มากมายนะก็ใช้ได้ เดี๋ยวให้เล่นกันมากกว่า หัวแตก ทำไมไม่รู้สึกมัน
Double kill.
ฐานเชิญ
Double kill.
ฐานเชิญด้วยผมแล้วไม่มีปากเพื่อ มันโคตรเป็นใจอ่อนเลย เย้ไม่ใช่ครบรอบสถานี นี่ของป้าแล้วฐานเชิญครับปัง รูปร่างเต็มตัว มีคนใช้กระถางเชิญได้เท่มาก ทำไมเขามีหมัดว่ะโอ้ยหมัดแทงนะเนี่ย ชุดนี้ก็ผมเติมไป650นะครับ ในคลิปนี้ผมบอกว่าอะไรวะแล้วชุดแบบนั้นอะ ที่ผมไม่ได้หรอกครับแต่ผมแค่ก๊อปปี้มาครับผมมดอะคือมันจะเข้ามดไหมเป็นแรงไม่ใช่มด ไม่ใช่ม็อบนะ ถึงจะหมดไปแล้วก็เสียใจนะครับ มันน่าสงสารมากนะคนที่อยากได้นะไม่ได้ แล้วคนที่ชอบงูเห่าเนี่ยโอ้ต้องมีสะสมบ้างอะ ชี้ไก่นั่นมีตัวที่ผมว่ามันไม่เจอ มาดิ ไม่ใช่ฐานเชิญอะ เราจะ ฐานเชิญปืน MP5 ฐานเชิญยิงหัว เข้า กำแพงเมืองไม่อาจคุมกันได้เลย แต่เองนี่เพียงไฟ เฮ้ยไม่ได้ เพื่อนชุบก่อน เรียบร้อยเพื่อนกู ฐานเชิญนะแล้วโต๊ะ สาวสเกต เอาอะไรดี คอปล่าเราต้องมีกินปืนคอปล่าแต่ในนี้มันไม่มี ถึงล่างดิ ฐานเชิญ เฮ้อ เอื้อ เฮ้อ เฮ้อ ชอบเสียงอะไรเสียงงู เขาจะเติมไม่ได้เติมชุดมั้งแต่เขามาติดตามไม่ทันก็ใจเย็นด้วย ไปดิเอ้ยถ้ามีไอ้หมัดคอบล่ากับจีคอบล่ามันจะเหมาะมากเลยทุกคน ข้างบนระวังด้วย เป็นใช้ท่ากระถางเชิงไปท่าอื่นบ้างเหนื่อยแล้ว ท่านี้ใส่เอวพลิ้ว
First blood.
อ๋อดิ เพื่อเห็นผมทันท่าและสีแดงๆอีกเดียวเลย มีไหม ผมไม่ เจอ ไม่เจอขึ้นไปดิช้ามัน จะยืนใหม่ได้วะ อ๋อเรียบเรียบไหม พอโดน ผมว่าแล้วไม่อยู่แถวเพื่อน นี่เนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยไป ชัดได้ยัง ออกมา บีบมึงมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเอ้าไอ้สัตว์เพื่อนกูเข้าไปชาร์จเลย เอาชักช้าเดินเจอท่าฐานเชิญ ผมว่าปืนนี้มันกระจอกมากเพราะมันมี มันเด็ดแต่เขาไม่สกินปืนสองตัวเว้ย ทุกคนไอชุดครอบร่างแบบโคตรเสียวเลยอะ กว่าจะออกหัวใจจะวายอะ วายขนาดที่แบบ กินวายได้เลยอะ และสกินปืนที่มหาศาลเลยทุกคน เพื่อนเราโดนยิงจาก AW ผมชอบเล่นนะ แต่ ขี้เกียจเล่น
First blood.
กระจอกมันทำอะไรกูไม่ได้เลย มันสู้กูโง่เง่าสิ้นดีนัก เฮ้ย เฮ้ย อย่ายิงกู ขอโทษ มีเรื่องแน่เลยโดนเตะโดนครอบรากกัด ไปไหนชวิ่งฐานเชิญ What the hell มึง ชาร์จแม่งเสือ อ้าวไอ้ เพื่อนกู ไม่ไหวแล้วอุ้ยด่านนี้จะดักตั้งแต่เริ่มต้นเลยมาดิ AW จะดักตั้งแต่เริ่มต้นเลยมึงนี่มา ก็มา ทำเกาะแป๊บนึง โอ้ยแหลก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  นี่โอ้เจ็บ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 มึงใส่คอปลาไอ้ไม่กินคอปลากูดู มึงรู้สึก เฮ้ยไอ้เหี้ยโป report หน่อย อีอะไรดีอี ช่วยหน่อย กูถ่ายช่วยมึงจะแบบนั้นได้ไหม ไม่ถึงศัตรูยี่ขนาดกูก็ช่วยมึง เรียกโพล็อกหัวอ่ะ เอ้ากล่องเดียวสักด้วย กูโดยไอ้นี่ดีกว่า
Double kill.
อ่ะชนะละ เริ่มตาได้สองกันเลย เราอาจจะเล่นนานเลยนะ นี่นะขอเลย จะเพิ่มมาแล้ว ทุกคนถ้าไม่มีไม่มีหัว ว่าซีโร่ เอ้ยมันหมดเลยนะเหมือนร่างแรกเลยอะ โหแล้ว ปังเป็นไงเซียวเราโคตร ขอทีหน่อย เวนเอ้ย ฉันได้โซนพิตายปะ ผมบอกเลยสิ่งที่มีในโซนฟรีสไตล์มีแค่อย่างเดียวคือ Desert เลน แล้วก็ปืนชาร์จระยะที่มันใกล้ชิบหาย แล้วก็ปืนอะไรต่างๆเอาไปเลยเด็ นี่กัน บวกเราต้องมียาหรอกเราเก่ง ไม่มีใครโดนตัดแล้วกันนะครับ อย่าคิดว่าเนี่ย